สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาติดตามข่าวสารของคุณพิ้งกี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ นางสาวสาวิกาหรือพิ้งกี้ พร้อมด้วยผู้ต้องขังหญิงอีก สี่ รายนะคะ ได้รับการส่งตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางค่ะ ซึ่งทั้งหมดได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลตรวจไม่พบเชื้อนะคะ และก็ได้ส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรคผู้ต้องรับขังใหม่จากภายนอกนะคะ เพื่อแยกกักโรคตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา ห้า วันค่ะ ก่อนจะส่งตัวเข้าสู่แดนแรกรับต่อไปค่ะ โดยทั้งหมดให้ความร่วมมือและยอมรับในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของทัณฑสถานได้ดีค่ะ มีสติและอยู่ในอาการปกตินะคะ พิ้งกี้และแม่ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินนะคะ ขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ แต่ในเวลาต่อมาศาลอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้ว เห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมากนะคะ กรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว จำเลยที่สองและที่สามน่าจะหลบหนีค่ะ จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ ยกคำร้องและคุมตัวเข้าเรือนจำทัณฑสถานหญิงกลางในทันทีค่ะล่าสุดนะคะ นายธวัชชัยชัยวัฒน์นะคะ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์ค่ะ แจ้งกรณีรับตัวนางสาวสาวิกาไชยเดช หรือพิ้งกี้ พร้อมพวกรวม สิบเก้า รายนะคะ ผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีตามหมายศาล เป็นหญิง ห้า ราย และชายอีก สิบสี่ รายนะคะ ได้ดำเนินการตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าเรือนจำทัณฑสถาน โดยทุกรายได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และแยกกักโรคตามปกติค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ที่บริเวณหน้าทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ ที่มีการเปิดให้มีการเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังในช่วงเวลา หกจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ จนถึงเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกา พบว่าไม่มีใครมาติดต่อขอเยี่ยมดาราสาวและแม่นะคะ สอบถามผู้คุมทราบว่าตามขั้นตอนปกติของกรมราชทัณฑ์เมื่อมีการรับผู้ต้องขังใหม่ จะต้องดำเนินการกักตัวเป็นเวลา ห้า วันค่ะ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยม แม้กระทั่งทนายความนะคะ เพราะต้องรอให้ครบกำหนดการกักตัวเพื่อสังเกตอาการก่อนค่ะก็เป็นข่าวที่สร้างความตกใจไม่น้อยเลยนะคะ และก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปเราก็ติดตามรับฟังกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ